บรรยากาศพี่น้องจ้า บรรยากาศหน้าบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ บ่ได้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศรอบบ้านเช่าโดนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ อากาศบ่แดดบ่แดดปานใดพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงนกเสียงหนูฮ้องอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจะแม่นอากาศดีแรง นะ อันอิหยังเขาเอิ้นว่าอันหมากอิหยังก็บ่รู้เด้อพี่น้องอันนี้ เป็นไม้ประดับพี่น้องป้องปายก็สิรู้อยู่แต่ว่าสาวเดือนบ่รู้ กำลังเป็นงวงเป็นดอกเป็นหมากแล้วก็มีพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่ อืม หมากใหญ่ๆกำลังออกหมาก อ่าอยู่หน้าบ้านพอดี นะคะพู้นน่ะเสียงนก เสียงนกเสียงหนูก็ฮ้องดีดีพี่น้อง ธรรมชาติดีคักหม้องอยู่นี่ก็เป็นตาอยู่อยู่ดอกพี่น้องจ้าเออ แต่ว่ามื้อวานนี่ฝนตกมื้อนี้บ่ตกอือฝนก็ได้เป็น อ่าผู้เฒ่าว่าคันลมมันพัดมาแรง ลมพัดมาแรงจั่งซี้นี่บ่ตกว่าซั้นว่าแม่นความเพิ่นเดะ แต่ว่าคันมื้อใดที่มันลมบ่มีลมมันอบมันอ้าวแล้วมีเมฆจักหน่อยนั้นระวังโลดมื้อนั้นล่ะตกแท้แท้อีหลี ตกอีหลีพี่น้องแบบนั้นน่ะตกบัดนี้แล้วมื้อนี้ก็สิแดด แดดก็ทรงสิคือจั่งสิตกก็คือสิบ่ตกดอกเบิ่งทรงแล้วก็ได้เนาะ อือ ส่ำนั้นล่ะพี่น้องฝนก็ได้ อ่าส่ำเป็นพิธีรีตอง สามมื้อดีสี่มื้อไข้คือกันกับแดดลางเทื่อก็แดดลางเทื่อก็บ่แดดอยู่นี่ล่ะเนาะแม่นพี่พี่น้องจ้า สภาพอากาศเป็นจั่งซี้ล่ะ เออ เป็นจั่งซี้ล่ะบ้านเรา เออแต่ว่ามันจะพิวิเศษตรงที่ว่าสมุยนี่มันสิมีแต่ว่าแดดกับ อ่าฝนพี่น้อง เออ แดดกับฝน สามมื้อแดดสี่มื้อบ่แดดก็มี อ่าสี่มื้อบ่แดดยามมื้อเช้ายามบ่ายผัดแดดจั่งซี้นะพี่น้องสลับสับเปลี่ยนกันไป เออลางเทื่อก็ฝนตกสับมื้อลางมื้อก็ตกลางมื้อก็บ่ตกสับกันไปสับกันมาอยู่นี่ล่ะ อ่า อ่า ได้ของมาตำบักกอพี่น้องจ๋าอืม บักกอเฮาบ้านเฮาสดๆโลดนี่นะ นะคะ บักกอสดๆลูกกำลังตำเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าได้ผักได้หญ้ามาเต็มเลยมื้อนี้ถั่วงอก นะคะ ถั่วงอก ผักชีนะคะ กระชายนะคะ มาเฮ็ดขนมจีนพี่น้องมาเฮ็ดขนมจีนมื้อนี้นะอ่านี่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 พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ขนมจีนเฮาหมักถั่วมื้อนี้โอ้ยหมักถั่วกำงามๆน้องจ้า แซ่บ น้ำยาป่านะคะ ทุกคนเบิ่งขนมจีนถาด นี่นะคะ ถั่วงอกนะคะ ข่าตะไคร้มะเขือนะคะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะคะ ขาดบ่ได้ก็คือลูกชิ้นนะคะ อืมทุกคนค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเนาะพี่น้องใส่กับอัน อันนั้น ขนมเส้นเฮามันน่ะแซ่บ นี่บักหุ่งบักหุ่งอันพอดีตำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจวด